ไม่ต้องมีแบบคนถือ
ใช่ค่ะ
ดีครับ
ให้เป็น privilege ของพี่ติ๊กคนเดียว
ไม่จริงหรอครับของทุกคนเลย
เดี๋ยวรื้อโต๊ะออกเลยต่อไปถือ
โอเค
ค่ะอ่ะพี่ติ๊กคะวันนี้มาร่วมงาน
ครับผม ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็บวกกับเปิดพรีเซนเตอร์
อะไรยังไง ครับ
คนใหม่ล่าสุดครับ แต่ละคนอาจจะคิดว่าเป็นติ๊กใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> พี่เองครับตอนแรกก็คิดว่าเป็นติ๊กแหละครับ
แต่ว่ามันไปผิดพลาดตรงไหนครับ
มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดนะครับ
ไอ
พอดีว่าเลือดกรุ๊ปโออะค่ะ
้ เอ้ยเลือกกรุ๊ปบี
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อพี่ติ๊กเลือกกรุ๊ปโอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเป็นไงปกติเราเป็นลูกค้าอยู่แล้วไหมคะสำหรับแบงค์
แน่นอนครับเป็นอยู่แล้วนะครับครับผมเชื่อว่า ใครหลายๆคนเนี่ยเขาจะเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วครับ
ค่ะอย่างวันนี้เองเขามีโชว์เยอะเลยพี่ติ๊กจะมีโอกาสได้ร่วมโชว์กับเขาด้วยไหมคะ
ใช่ครับ มีแน่นอนนะครับแล้วก็
อ่า
เดี๋ยว
เสียงเชียร์ค่ะ
<laughs> โอเคติ๊กดีใจนะครับที่มีกองเชียร์
เออ
อยู่ทางด้านขวามือของติ๊กนะครับ
ค่ะ
ครับก็มีครับเล็กๆน้อยๆ
เออ
ครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมี เพื่อนของผมสาวคนหนึ่ง
อ่า
เขาชื่อทองประสม
ทองประสมก็มาด้วย
ได้ข่าวว่าเขามาด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันฮะ
อ่า จะเป็นโชว์เต้นจังหวะ PROXIE หรือไงคะ
คือเต้นเนี่ยต้องให้ Proxie เขาเต้นดีกว่า
เออ
ของเราอยู่ในส่วนอื่นดีกว่าครับ
อ่า
มาแบบเดินชิลๆดีกว่า
อ๋อเป็นแค่เดินแบบเหรอคะพี่ติ๊กอ้าว
ครับผมแค่เดินชิลๆครับ
แต่หลายคนคาดหวังกับเจ้าของค่ายนะคะว่าเอออยากเห็นสเต็ปนี้
เออ
เจ้าของค่ายเดี๋ยวต้องไปซ้อมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเต้นลง TikTok ฮะ
เออ พี่ติ๊กสัญญาว่าจะซ้อมหลายแมตช์แล้วนะคะ
ก็เป็นบางเพลงนะครับมันอยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นเรามีเวลามากน้อยขนาดไหน
เออ อืม
ครับ
มีแฟนๆเรียกร้องมาเยอะไหมคะว่าแบบเอ้ยมีสักนิดไหมคะพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยสักโชว์
ค่ะ
ก็เอาจริงแล้วแฟนๆก็เรียกร้องมาเยอะเหมือนกันนะครับในทุกๆด้านเลยอยากให้ติ๊กทำหมด แต่ก็ต้องบอกแฟนๆของ Proxie นะครับว่าพี่เองก็ไม่ได้สามารถทำได้ทุกอย่าง พี่เลยต้องแบบเหมือนกับเสกกุมารทอง Proxie เนี่ยปล่อยออกไปฮะเพื่อให้เขาไปโชว์ลวดลายโชว์ฝีไม้ลายมือมากกว่า
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จ
ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ เราก็ยังคงมี สิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นอีกมากมายนะครับรวมถึง
ค่ะ
Proxie เองเขาก็มีความฝันของเขาอีกในหลายๆด้านนะครับเราก็พยายามที่จะผลักดันให้
อืม
Proxie เนี่ยเขาไปให้สุด ในสิ่งที่เขาปรารถนา
ค่ะ อืม
พอใจแค่ไหนคะกับผลงานน้องๆ
ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมพอใจมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เดิมทีเดียวเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่า เราจะได้ศิลปินที่ถือว่า ได้มีความสามารถมากขนาดนี้นะครับเราก็ต้องชื่นชมในตัวพวกเขาด้วยที่เขามีความพยายาม
ค่ะ
ครับ
ยังพอมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะหลายๆคนก็มองว่าเออจะยังไงต่อดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊กวางแผนยังไงบ้าง
ก็คอนเสิร์ต ใหญ่ไปแล้ว เราก็แผนก็คือเราต้องมีคอนเสิร์ตที่มันใหญ่กว่าเดิม
เออ
อะไรแบบนี้นะคะ
ราชมัง
ต้องใหญ่ขนาดไหนครับพี่ติ๊ก
ปกติก็จัดที่ไหนบ้างนะ
ราชมัง
อิมแพคราช
อ๋อ
แพกอะไรอย่างงี้
มัง
โอเคราชมังเป็น indoor หรือ outdoor ครับ
เอาดอเท่านั้น
เอาดอจะมีงานร้อน
ถ้างั้น ต้องจัด หน้าหนาว
หน้าหนาว
หน้าหนาวจัดหน้า
เดี๋ยวจัด
ช่วงนี้ได้เลยนะคะ
หนาว
พรุ่งนี้ได้เลย
มีอะไรเรา
ธันวาไหมคะธันวาไหม
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ทันครับ
เพราะประเทศไทยหนาวแบบเดียว
เดี๋
หนาวแบบเดียวก็ไม่อยากจะร้อนแล้ว
ยวตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้กุมารทองไปทำงานอย่างอื่นก่อนครับครับ
อ่าพี่ติ๊กวางแผนการแบบเพิ่มสมาชิกอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะเพราะว่าหลายๆหลายๆค่ายเนอะเขาก็จะแบบแตกออกเป็นวงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยในค่าย
ก็PROXIE นะครับมาจากโปรเจกต์ The Brothers นะครับแล้วก็ ในโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็อยากจะปั้นศิลปินรุ่นต่อๆไปอยู่แล้วนะครับก็ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังรับในเรื่องของการออดิชั่นอยู่
อ่า
นะฮะ
ก็จะมี
ก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้อยู่ครับ
แปลว่าปีหน้าน่าจะเห็นความหน้าของมากขึ้น
ค่ะ
ก็ ความตั้งใจของเราอยากจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้อง ดูว่า สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นแบบไหนเราต้อง ให้เขาฝึกฝนมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเป็นบอยแบนด์
เป็นโอเคเป็นผู้ชายแน่นอน
อ่า
เป็นผู้ชายแน่นอน
ได้
<laughs> หนูได้ไหมพี่ติ๊ก
เราได้นะ เราได้ไหม
หนูเต้นแข็งแรงสุด
โอเค เราเต้นได้
สำหรับสาวโสดเนี่ยมาเป็นดูแลศิลปินได้นะครับ
ๆอ่า
เป็นการปฏิเสธอย่างนุ่มนวล
หนู หนู <laughs> หนูเขียนไปสมัครเลยได้ไหมคะ
เพราะว่าเอาอย่างนี้ คืออันนี้ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าเขาสวยมาก
เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเออ
ตอนนี้สปอตไลท์ส่องไปทางนี้แล้วนะ
พี่ติ๊กไม่ได้อยากพูดเยอะแต่เขาหาภาพ
ไม่เป็นไร
โอเค
เพราะว่าเราก็ชมเขาตลอดแล้วเราก็เห็นเขารู้สึกว่าเขาน่ารักมาก
ค่ะ
กับศิลปินค่ะ
โอเคค่ะ
มองหา
เออ
ไม่คือหมายถึงว่าตอนนี้ก็คือจะทำเป็นรูปแบบเดียวกับ
ยังไงคะ
PROXIE ไหมคะว่าแบบเอ้ยทำมาแล้วจะเป็นบอยแบนด์
ก็เราก็คิดว่าเป็นได้ทั้งหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าจะเป็นบอยกรุ๊ปบอยแบนด์อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกอะว่าอยู่ที่ว่าเราจะได้น้องๆที่เขามีทักษะด้านไหนแล้วก็ต้องดูว่าเขาจะมาเหมาะกับอะไร เราก็จะพยายามคุยกับเขาแล้วก็จัดให้เขาอยู่ในสิ่งที่เขาเหมาะสม ครับ
ก็รอลุ้นกันโปรเจกต์นี้
ก็รอลุ้นฮะรอลุ้นนะครับ
ค่ะ กับละครโปรเจกต์ต่อไปจะมี ต่อไหมพี่ติ๊กยังไงดี
อ่า
ก็ ก็เพิ่งจบไปนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าเดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึงก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะมาโฟกัสในเรื่องของตัวศิลปินของค่ายเพลงเนี่ยครับ
อืม
อมยิ้มอะไรครับ
ขออนุญาต นะขอโทษทีนะคะพี่มันเสียความมั่นใจไหมคะกับ feedback ละครที่มันแบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นอย่างที่เราคาดหวัง
คือผมถือว่าเราเป็นเรื่องแรกนะคะแล้วก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปโดยเฉพาะแบบมันมีหลายปัจจัยนะฮะมีหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ เพราะว่าเราคิดว่าเราทำ ได้พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม
feedback จะเป็นยังไงก็อาจจะ มีทั้งหลายรูปแบบเราก็พยายามที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็น คอมเมนต์ต่างๆเพื่อนำมาปรับปรุงถ้ามีโอกาสได้ทำต่อในอนาคต
อืมจริงหรือว่าอาจจะแบบคิดเยอะหรืออะไรอย่างนี้ไปไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้
ก็คิดเยอะนะคะคิดเยอะเพราะว่าเราอยากจะให้มันมี ความเชื่อมโยงในหลายๆแบบนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องนี้เนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นแบบละครที่ละครดูๆอะครับแบบ feel good อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่อีกมุมนึงเขาก็ว่าแบบเออพี่ติ๊กก็ยังจิ้นกับคุณสุภสิทธิ์ได้อยู่เออ
<laughs>
อาบน้ำเอยอะไรเอย
ก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละ
ไม่แต่หมาย
<laughs>
<laughs> พูดเอยมูดูหลาย
ถึง
เออ
หลายอย่าง
พอจบฉากนั้นแต่ว่า
เออ
อ่าฮะ
พอ
คนดูต่ออะไร
คนดูก็ยังแบบว่าอยากเห็นว่าแบบ
โอเค
จะมีโอกาสได้คู่กันอีกไหมหรือได้คู่กันอีกไหม
อันนี้ถือว่าถ้าเกิดพูดถึงในมุมของ ความเป็นนักแสดงนะครับโอเคต้องบอกทุกๆคนว่าอันนี้คือ อาชีพนักแสดงมันคือการแสดงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็มันก็เลยทำให้ได้ เหมือนกับ เปิดอีกมิติหนึ่งของตัวเองนะครับแล้วก็ บังเอิญว่าแคสของเราเนี่ยดีด้วยก็คือน้องมิวเนี่ยครับคือน้องมิวของทุกๆคนนะครับ เรารู้สึกว่าเขาเล่นได้ดีแล้วโดยบุคลิกส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ผมเองก็ ไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นแบบนี้หรอก แต่ในเมื่อ เราอิงจากในเรื่องของบทประพันธ์แล้วก็นำมาขยายเพื่อให้มันเกิดความน่าสนใจ ก็เลย ต้องลองดูครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับผมนะครับแต่ก็ทำให้ เกิดมิติใหม่ของวงการบันเทิงนะครับที่ทำให้มีคนที่ จิ้นถึงกระแส ติ๊กมิวมิวติ๊กอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนขอบคุณแฟนๆของ ติ๊กและมิวด้วยที่ให้การตอบรับเรื่องนี้อย่างดีนะครับแล้วก็ณปัจจุบันนี้เราถือว่าสังคมของเราค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับในเรื่องของ LGBT เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะ ทำให้ เป็นอีกมุมหนึ่งที่คนสามารถที่ยอมรับซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็น ความรักต่างๆที่ผมบอกอยู่เสมอว่าความรัก ไม่มีเรื่องของอายุไม่มีเรื่องของเพศ
อืม
ครับ
เออว่ารอลุ้นในโอกาสต่อไป
ขอบคุณค่ะ
รอลุ้นในโอกาสต่อไปนะครับแล้วก็รอลุ้นผมบนเวทีในวันนี้นะฮะ
อ่า
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนทำไมมาแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีอะไรถามเหรอฮะ
โดนแย่งโดนแย่ง
โอเคโอเคบ๊ายบายฮะ